ร้อยสี่สิบบาท มา เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเลิกเลยดอกนี้กูเลิกเลย หมื่นห้า
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
อ่ะก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของ Lucky Neko กันแล้วนะครับผมนะเวลาแบนลกนั่นเอง มาวันนี้ทุนสามร้อยบาทนะฮะทุนสามร้อยนะครับ มามาดูสิว่าจะเฮงหรือเปล่า ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออสวยกว่าจะเข้า มันเอ้ย เฮ้ยเอาหน่อยไว้เฮ้ยเพื่อนเลิฟสวยดอกนี้ แล้วดูเฮ้ยโอ้โหแม่คูณสิบ ช่าห้าร้อยสามสิบบาท มาเลยเพื่อน โอ้โหแล้วดูไหลยาวๆแล้วดูมันไหลยาวๆจังหวะนี้เอดอกนี้เต็มๆครับผมหกร้อยสี่สิบแปดบาทครับผมนั้นแล้วจังหวะนี้มาอีกเพิ่มอีกโอ้โห ห้าร้อยยี่สิบแปดบาทเฮ้ย ตึงเกิน ดอกเดียว สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ไอ้เหี้ย ไหลจัด บอกเลยว่าไหลจัด นะฮะ สุดจริงว่ะ สุดจริงคุณดู มา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ สักครู่นะฮะเปิดพัดลมแป๊บ มา รู้สึกว่าจะเริ่มร้อนแล้วนะฮะ มา เป็นสามสิบไปเลยเออดอกนี้เป็นสามสิบไปเลย เบิ่มร้อยเก้าสิบแปดบาท แล้วดอกนี้มาอีกเบิ่มสวย เฮ้ย คูณสี่มาเบิ่มสวย เรามาอีกวายสองตัวเบิ่มสวย มาอีกพัดเบิ่มสวย มาเลย โอ้ โคตรเอา เจ้าแปดร้อยสี่สิบบาท มา เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเลิกเลยดอกนี้กูเลิกเลย หมื่นห้า โอ้โหเบสสามสิบ เจ้า เลิกเลยค่ะหนูเลิกกับข่าวเลยค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหกบาทนะฮะโอ้โหไม่เริ่มไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับผมนะอ่ะโอเคยังไงก็ฝากไปด้วยแล้วกันคลิปนี้นะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กับคลิปด้วยแล้วกันยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ